เพลงแรปนะคะ4 นาที ไปกันให้จบนะ หวัดดีฮัลโหลเพื่อนพ้องคุณพี่คุณน้องที่สุดแสนเคารพ วันนี้นั้นเรามาพานพบสองมือไม้ประกบกล่าวคำสวัสดีข้าพเจ้าเลดี้นางฟ้าเตรียมร้องแรปหลั่นล้ามาฝากน้องพี่เนื้อหามากมายไม่ได้มีไม่ใช่แรปชั้นดีแต่สอดแทรกคุณธรรมเพราะชีวิตนั่นก็คือความจริงไม่มีโหนสลิงหรือเอฟเฟกต์คอยช่วย ไม่ว่าจะจนจะรวยจะสวยจะห่วยมันก็ต้องมีเปลี่ยนผันอันอดีตมันไม่อาจลบลิขิตประสบการณ์ที่ผิดจำแล้วอย่ายึดติดครุ่นคิดมัวนั่งนั่งนอนนอนลองลุกขึ้นมามองแล้วเดินหน้าต่อไป เข้าใจกับทุกปัญหาต้องให้เวลาหาทางออกสักหน่อย ไม่ถึงกับจะต้องงานกล่อยโอกาสมาออกบ่อยแค่ยื่นมือไขว่คว้า เมื่อครั้งเหนื่อยล้าท้อแท้ให้นึกถึงนะพ่อแม่แล้วมันจะมีพลังโทษชีวิตก็ไม่ได้จะพังตราบใดที่เธอยังลืมตาตื่นขึ้นมา ศรัทธามีไว้ไม่อ่อนแอเชื่อว่าสิ่งแย่ๆมันต้องผ่านไปให้ได้ อย่าทำเหมือนเป็นวันสุดท้ายสุขหรือเศร้าง่ายๆก็อยู่ที่ตัวเราอันตัวเราจิตเราใจเรามันไม่ใช่ของเขาก็อย่าดูถูกตัวเองอย่าไปเกรงที่ต้องเจอเรื่องร้ายไม่ร้องไห้ฟูมฟายเรียกสติคืนมาชีวิตยังไม่ถึงวันลาวันนี้โง่พลาดท่าแต่วันหน้าได้ดี สังคมมันมีหลายวิถีคนที่ชั่วมากมีต้องรู้จักอยู่ให้เป็น ต่างคนต่างคิดต่างเห็นต่างร้อนต่างเย็นหลากหลายพื้นฐานแม้สื่อสารด้วยภาษาของมนุษย์ขนาดประเด็นยังหลุดถูกฉุดลากไป ทำดีต้องหนักที่ใจเพราะว่าคนจังไรชอบแย่งได้ดีไม่ทำดีแล้วไปด่าคนอื่นก็ไม่อยู่ด่าดือถมเถือกถมเทคนพลานคนชั่วเสเพลโซซัดโซเซแต่ก็กลับโด่งดังเอาครับสังคมก็พังก็เพราะเลวแล้วดังหนำซ้ำยังได้ดี เอานะชีวิตมีขึ้นลงมีรวยมีจนสุขทุกมันก็ต้องมีทำทุกวันให้เป็นวันเป็นปีดื่มด่ำทุกนาทีที่ต้องอยู่กับมัน เร็วช้าต้องตามให้ทันมุ่งสู้ฝ่าฟันอย่าหันหลังต้องอดทนเชื่อมั่นในตัวตนกับความเป็นคนต้องดิ้นรนอย่างภูมิใจ หากพูดถึงความล้มเหลวชีวิตลงดิ่งเหวอมทุกขนาดใหญ่ท้องฟ้าไม่สว่างสดใสแต่ลองมองขึ้นไปแสงรำไรมีให้เห็น หนทางไม่ได้ลำเค็ญเลือดตาไม่กระเด็นที่เหงื่อกระเซ็นลายทางไม่ต้องอาศัยเครื่องรางบุญทานทำบ้างสร้างเสริมกรรมดี ศัตรูมาลายวิ่งหนีไม่มาเสียดสีเบียดบี้คุณธรรมมิตรรักเพื่อนแท้สร้างสรรค์หันหน้าคบกันเธอฉันพาเจริญโชคชะตาไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพียงแค่มาเผชิญเหมาะที่เหมาะเวลาบุญทำกรรมสร้างนำพาชาตินี้ชาติหน้าถ้าอยากได้ต้องทำเอง ชีวิตว่าไปใช้บทเพลงเร็วช้าก็บรรเลงตามบทตามทำนอง ตัวเราเป็นผู้แต่งให้คล้องจองเป็นไปตามครรลองสอดคล้องตามความจริง ชีวิตจริงตัวจริงรู้สึกจริง ไม่ได้เป็นแบบฟินฟินอย่างในหนังในละคร สุขเศร้าเคล้าเหงาเป็นตอนตอนยิ้มล่าน้ำตานองเป็นวงจรสลับกัน ตอนนี้ฟังมาถึงช่วงสุดท้ายขอบพระคุณท่านมากมายที่อุตส่าห์ทนฟัง ผิดถูกชั่วดีพลาดพลั้งแต่ทั้งหมดคือพลังมาจาก inner ภายใน เนื้อหาอาจฟังไม่เข้าหูแต่ไถไถถูถูสร้างกำลังใจไป แรปโยจากนางฟ้าหน้าใสขออวยพรอวยชัยสุขสันต์สวัสดี